นักท่องเที่ยวนับหมื่นแห่มาขอพร สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ยอดฮิตแห่งใหม่ที่ปราสาทนครหลวงอยุธยาครับ ตอนนี้ใครยังไม่มาถือว่าตกเทรนเลยครับกับปราสาทนครหลวงที่อำเภอนครหลวงอยุธยา ที่คนทั่วทุกสารทิศต่างเดินทางมาขอพรจากองค์พระพิฆเนศประทับบนหัวกะโหลก ตามคำแนะนำของหมอดูชื่อดัง เชื่อว่ามาสักการะแล้วจะเอาชนะภัยอันตราย ภูตผีปีศาจและประสบความสำเร็จในชีวิตครับ นอกจากนี้ตัวปราสาทนครหลวงเป็นโบราณสถานใหญ่โต เก่าแก่เกือบ 400 ปีนะครับ สร้างโดยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง เพื่อเป็นพระราชมณเฑียรที่ประทับแวะก่อนเสด็จไปนมัสการรอยพระพุทธบาทที่สระบุรี และประกอบพระราชพิธีต่างๆครับ
จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรมนะครับนักวิชาการส่วนหนึ่งเนี่ยสันนิษฐานว่าที่นี่ถอดแบบมาจากปราสาทนครวัดและปราสาทบาปวนที่เมืองพระนครครับ
ซึ่งตอนนี้ชาวนครหลวงและชาวอยุธยาบริหารจัดการสถานที่รองรับนักท่องเที่ยวกันอย่างเต็มที่ครับ
แนวต้นไม้ที่อยู่ของบริเวณปราสาทนคร
จัดที่จอดรถพร้อมป้ายบอก สะดวกสบาย มีร้านค้าอาหารท้องถิ่นรองรับ มีการดูแลรักษาความสะอาดและความปลอดภัยกันอย่างเต็มที่ โดยความร่วมมือของหน่วยงานและประชาชนในพื้นที่ครับ